ช่วยนิดนึง
สักนิดนึง
เอาง่ายๆว่าวันหลังไม่ต้องแล้วกัน
ต้องเสือกบอกเนี่ย
โอ้แมปนี้นี่หว่า
แบบเนี้ยเราเสียเปรียบว่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วเมื่อกี้ทิ้งปืนไปโคตรเสียดายเลย
Gas them.
เอ้ยติดใครมา moonwalk ทำไมเนี่ย
Bullseye.
นินจาน็อก
เยอะเยอะไหมพี่จ๋า
อ้าว ไม่ใช่ข้างบนเหรอ
ตายนินจา
ปั๊ม อยู่ข้างล่างพี่
ล่างพี่
Gas them.
กูรออยู่
กูได้เหลี่ยมที่ได้เปรียบแล้วมึงมาไอ้ชาติ พากันขึ้นมา
มามันเด็กดีมามันเด็กดี
ถ้ากูยึดบนได้แล้วขึ้นมา
Heading to the target. Reloading.
ปาเบิดดักทางไว้ ไม่ต้องออก
Gas them.
นั่งนิ่งเลย นั่งนิ่งเลยนะ นั่งนิ่งเลยนะตัวเองนั่งนิ่งเลยนะ สัตว์
นิ่งเลยอุ้ยวงบีบแล้ว แล้วเพื่อนเบาแล้ว
เพื่อนตก
อยู่ทางซ้าย
<laughs> อ้าว ซ้ายตัวหนึ่งขวาตัวหนึ่ง
อยู่ซ้ายสองเลย
เสียเปรียบ
Gas them.
เฮ้ย
สู้เขาไอ้หนูลูกพ่อสู้เขาไอ้หนูลูกพ่อสู้เขาสู้เขา
โอ้โห
สู้เขา กินนิ่ง
ผมอร่อย